ตอนนี้นะคะญาติโยมก็กำลังจะ ถวายเพลนะคะนี่ อันนี้พี่สุพนีนี่พี่สาวคนสวยนี่ญาติโยมมาเยอะเลยนี่ นี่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 ทุกคนนะคะเยอะแยะไปหมดเลย ตอนนี้ทุกคนก็เตรียม มื้อเพลนะคะนี่มื้อเพล เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนี่ หลวงพี่ก็ฉันเพลแล้วนี่ เนี่ยนี่ในครัว
ของอร่อยต้องแบบนี้แหละ
ทำอะไรคะคนสวย
ทำลาบค่ะ ลาบที่ไอกันคลองแคลงนี่แหละ
ลาบเหรอคะ
จ้า
นี่กำลังทำลาบ
เวลากินมันไม่ไอนะ
yes
เวลากินมันไม่ไอนะคะขอบอก
เดี๋ยวพาไปดูวัดเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนะเดี๋ยวพาไปชม
ดูของมันแบบมันเปิ้ล
ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนี่กำลังเตรียมงาน เราของเราทำเป็นคอนเสิร์ตรำวงชาวบ้านนะจ๊ะปีนี้